วันนี้เราไป ภูเขากันไหมไอ้ภูเขาใหญ่ๆอันนั้นอะ ไปสิ อยู่ไหนอะ ไป เดี๋ยวฉันพาไป ที่นี่เหรอ ที่นี่แหละ หยุดด้วยนะ ตรงนี้มันเป็นภูเขาอะ โอเคโอเค ทุกคนครับขอยุบพักเจ้าค่ะ หนังสปอยนิดนึงนะครับ คือคือถ้าเกิดว่าผมอะทำแบบนี้ใช่ไหมครับ มันจะแหลกนิดหน่อย ผมก็เลยต้องเอาไว้แบบนี้นะครับ ทุกคนน่าจะทนได้นะครับ ไปครับ ไปต่อ เอาเพื่อนเราว่าไปได้แน่นอน ขึ้นด้วยขึ้นด้วย เฮ้ยต้องข้ามไปได้เหรอ ข้ามได้ เอ๊ะ ย่า อ้าว เฮ้ย ช่วยฉันด้วย ไม่ เอ๊ะ เพื่อนหายไปไหนวะ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ มันอาจจะกำลังหาวิธีข้ามอยู่ก็ได้ ไปก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย คิดว่ายังไงดีอ่ะ อย่างนี้ปะ ปีนก็ไม่ได้อีก มีอะไรบ้างอะ ไม่ใช่มีอะไรบ้าง ขวดน้ำ อย่างน้อยก็ดีที่มีขวดน้ำอยู่ กินหน่อยละกัน อิ่มละ มีของมีข้าวมีเอาอาหารไหม เอาขึ้นมาเลยไอ้หนูเอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มีคนมาช่วยผมแล้ว เย้ เย้
อ่ะข้าช่วยเจ้าแล้วนะ
มีคนมาช่วยผมแล้ว
เจ้าไม่ต้องห่วงนะว่าเจ้าจะเป็นอะไรมาก ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วจับไว้แน่นๆนะ เราหลุดออกมาได้แล้วเย้ และไอ้ท่ามรณะ ปล่อยมันไปเถอะ ลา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 